อ่ะ
Stegosaurus
ชื่อ ชื่อชื่อภาษาไทยว่า
อยู่ดีแม่งก็มีความรู้ซะงั้น
ตั้งแต่เล่นเรื่องนี้มาเนี่ยได้ชื่อไดโนเสาร์มาเพียบเลย
เอออ้าวทุกคนพร้อมจะตอบกันหรือยัง เชียร์ใคร ชูธงขึ้นมา
ชู
อารมณ์เหมือนทัวร์จีนอะ อารมณ์เหมือนทัวร์จีนเราจะไปทัวร์กัน ห้ามเปลี่ยนนะเฮ้ย ชูแล้วชูเลยผิดตกรอบนะ
สูงสูง
คนที่ถูก
สูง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 อย่าชูไว้อย่างเงี้ยสลับ
คนที่ถูกได้ไปต่อ
อ่า
ผิดตกรอบเราจะคัดจนเหลือสิบคนท้าย
ย่า
ชูแล้วถ้าทุกคนตัดสินใจแล้วเกมนี้เล่นง่ายๆครับ
อ๋อ ชูเขียวซะเยอะเฮ้ย
ใครใคร
อะไร
เห็นก็รู้แล้วนะครับจากงานชูครั้งที่ผ่านมา
เออ เกมนี้ครับเล่นง่ายๆครับ
คือ
ผมจะให้คุณสองคน เอาลมออกจากตุ๊กตา ด้วยวิ
สบายสบาย
ด้วยวิธีไหนก็ได้
นะฮะ
จะกอดจะหนีบจะรัดจะ ยังไงก็ได้
มีมีดไหม
ห้ามใช้ความรุนแรง
ห้ามใช้ความรุนแรง
เพราะนี่ถือเป็นสัตว์สงวน
โอเค
คชาคุณอย่าใช้กำลัง
โอเคฮะ
พร้อม
ยัง
เอาไม้วางให้พร้อม
เธอเธอต้องเข้าใจด้วยนะคือ ไม่มีเล็บแล้วมันจิกไม่ขึ้น
เออ ตัวตัวเต๋าเหมือนกินเยอะ ป่องเชียว ผมให้พวกคุณเลือกกันเองแล้ว คุณคุณเลือกเอง ห้ามเปลี่ยนนะเลือกแล้วนะ พร้อม พร้อมนะ หนึ่ง ใครออกหมดก่อนชนะ สองสามเริ่ม ชายฉกรรจ์สองคนแลดูไม่ค่อยมีแรง มันต้องนั่งทับหรือเปล่าเต๋า มันต้องไล่ลงดีๆเฮ้ยคชาไปไกลแล้วว่ะ เฮ้ย โอ้แล้วคนเชียร์เต๋าเยอะด้วยอ่ะ เขาบอกให้บีบตูดไดโนเสาร์
ไม่ใช่ตูดกู
ไอ้นี่ก็มาบีบตูดเขา เฮ้ยเฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็ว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  เป่าทำบ้าอะไรล่ะปะโถ ให้เอาออก เฮ้ยคชา หมดแล้วอะ เอาเว้ยเอาเว้ย ดูเกมดูเหมือนไม่มีอะไรแต่แม่งโคตรยากเลย เฮ้ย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 ใครหมดก่อนใครหมดก่อน เอาเว้ย เอาเว้ยเต่าแซงแล้วเว้ยเต่าแซง เต่าแซง เต่าแซงเต่าหมดแล้ว ดู ยินดีกับคนที่เชียร์เต่าด้วยนะครับ พวกคุณได้ไปต่อ ถึงแม้คชาจะนำมาห่างๆ แต่พอดีคชารักสัตว์ ดูแลด้วยอ้อมกอด เต่าแม่งเหยียบเลย แซง <laughs> ชนะเลย
แล้วยังไงครับ
นะฮะ ฮะ
ใครที่เลือกสีแดงเมื่อกี้เข้ารอบ
ใช่
สีเขียวเมื่อกี้ล่ะ
ตกรอบดิเฮ้ย
ว่าสมน้ำหน้า
อยู่ในความสงบขอดูคนที่ยกธงสีเขียวหน่อย คชาครับนี่คือพลพรรคของคุณที่คุณทำตกรอบไป
โถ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 
คุณเลือกไว้ใจคนผิดครับ นะฮะเกมต่อไปคนที่ยกธงแดงได้เล่นต่อนะครับ
เย้
เกมต่อไปขอจับ ไข่ด้วยครับ ไข่อยู่ไหน
นี่ครับ
จับไป เดี๋ยวรอบนี้คนเชียร์คชาไปอีกว่า มีใครเชียร์คชาต่อปะเนี่ย คนถือธงแดงกลับใจนะ
ขอเป็นเมโลดี้ด้วยฮะ
ของที่เธอไม่ได้รัก สักพักจะคงจะความทิ้ง
ชื่อเกมอะไรแมงเพาะจังวะ นี่ชื่อเกมเหรอเนี่ย
ชื่อเกมนี่
ลักษณะคนคิดเกมอยู่หน้าตู้เพลง เกมนี้ เล่นง่ายๆโอ้โห ผมบอกเลย
ว่า
ครับ
ผมยังไม่บอกเกมอ่ะให้ยกธงก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ก็เขาบอกแล้วไงของที่เธอไม่ได้รักต้องพักก็โยนทิ้งไงคุณก็เลือกเอาดิ อ่ะต้องบอกเกมก่อนเหรอ โอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวมันจะไม่มีคนรักนะ อ่ะ
อ่า
เกมนี้เล่นง่ายๆให้คุณสองคน
ยังไงครับคิว ครับ
เอามือแปะกัน
แปะกัน
ยืนอยู่ที่นับหนึ่งสองสามให้ผลัก
ดีอยู่ดี อ่า
ใครขาหลุดจากที่ แพ้
ได้ฮะ
อ่ะยกธง นั่นไง
ยกไป
อยากลดจำนวนไหมเพื่อน
ผม
ฮะ
ผมบอกแล้วว่า
อยากลดจำนวนไหมเพื่อน
ไม่
เหลือกี่กี่เกม
ไม่อยากอธิบายเกมก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นธงแดงอย่างนี้ไง เฮ้ยคชาอย่าไปน้อยใจเพราะพี่เห็นธงเขียวลายๆที่พร้อมจะตกรอบแล้ว
อยาก อยากตามเพื่อนไปแล้วใช่ไหม
สีแดงยกหน่อย
อะไร
โอ้ยเพื่อนนะ
สีเขียวมาสีเขียวยก
ถ้าถ้าแดงไปเนี่ย สนุกเลยนะ
ถ้าแดงถ้าแดงไปก็ดีเลยเหลือคนน้อย
ตอนหน้าตะโกนชี้หน้าด่าเลยนะมึงอย่าแพ้นะเว้ย
เฮ้ยแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้
โอเคครับ
พร้อม อ่ะผมถือไม้ให้เต๋า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะคุณยืนตรงกลางกันเลยยืนตรงกลาง อ่ะ ผมให้คุณ ผมให้คุณเซ็ตขารอก่อนเลย ทุกคนดูเป็นกรรมการนะครับ อ่าดูนะครับ ใช่แต่เอามือแตะกันก่อน ไม่มือแตะแล้วก็ผลักกัน เออใช่ ไม่แน่นะคชาเราต้องวางแผนให้ดีพอหนึ่งสองสามแทนที่เราจะผลักบางทีเราอาจจะแบบ เต่าวืบนะเว้ยเต่าวืบ เต่าวืบขาหลักขาหลักเลยนะเว้ยคชายืน เราต้องเราเราต้องวางแผน อ้าวเอามือแตะกันไว้ เนี่ยเนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย ให้เอามือแตะกันมันก็เกี่ยวกัน มันเป็นซะอย่างเงี้ย แตะดิเฮ้ย โหเกี่ยวกันแล้วจะผลักกันได้ไหมเนี่ย พร้อม อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวพี่คชาโอ้โหคชาแฟนคลับนายดีมากเลยเป็นห่วงไม้เว้ย เอาไม้พี่คชาออกก่อนเดี๋ยวพี่คชาล้มไม้ล้ม โคตรรักคชาเลย เพราะว่าไม้นี้แพงไง ต้องยืนขาชิดกันด้วยออกค่ายมีมา ยืนขาชิดกันด้วย ขาชิดนะ ขาชิดขาชิด ขาชิดขาชิด
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ล้อเลียนกันป่ะ ไม่ล้อเลียนให้กลับบ้านแล้วเว้ย
โอ้
บ้าเหรอกลับด้วยเลย
เออ อย่าว่าแต่ปลาลูกปิงปองเลยลูกเทนนิสยังรอดได้ อ๋ออ๋ออ๋อพี่ขอโทษอ๋อพี่ขอโทษ เอาพร้อมพร้อม ขาชิดเอามือแตะกันไว้ เล่นสามรอบ ถ้าชนะสองในสามถือว่าชนะ คชามามืดพี่เชียร์เราอยู่ พร้อมเอามือแตะไว้หนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยสูสีว่ะเฮ้ยเฮ้ย เต๋าโกงอ่ะ เต๋าโกงอ่ะ
พี่พี่ไม่เห็นมันจับนมผมเหรอ
แต่เต๋ารู้อ่ะว่าถ้าเกิดเต๋าทิ้งตัวไปคชาก็ต้องรับอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะพี่
เต๋าแม่งทิ้งตัวมาเลยอ่ะ อ่ะให้คะแนนใคร ใช่สิ ทายเต๋ากันเยอะนี่
ผมต่อให้ก่อน
เออ กรรมการว่าไงนะช่วยดูนะฮะ พร้อม คชารอบนี้โถมใส่เลย ให้มันอุ้มเราเลย เต๋ายืนอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นอันตราย ถ้าเต๋ายืนอย่างนั้นคชาก็ไม่กล้าผลักสิ <laughs> พร้อม ถ้ารอบนี้เต๋าชนะคือชนะเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยชาชาไหวปะวะ เฮ้ยใครใครเอายาให้ชาหน่อย อ๋อชาอ๋อชาขี้แตก เมื่อเช้า งั้นเต๋าต้องมือเดียว เพราะว่า คชาถือว่า ไม่มีแรง ลำพังแค่ลุกออกจากโถมาตรงนี้ก็บุญแล้ว ไม่ช่วยชาหน่อยเหรอ อ่ะเต๋ามือเดียว เฮ้ย จะได้ลุ้นยกสามไง พร้อม หนึ่ง ไอ้พวกยกธงแดงกลัวตกรอบเลย ไม่ได้มีอะไรหรอกคิดแค่นี้อย่างเดียว มั่นใจในตัวเต๋าสิ พร้อมหนึ่งสองสาม ขอดูหน้าคนเชียร์คชาหน่อย เราเป็นคนมีจุดยืน
ว่า
เรามีอุดมการณ์
ถูกต้อง
แต่บางทีก็ใช้ไม่ได้
เขียวที่ไปก่อนไม่ต้องน้อยใจนะฮะ เพราะเดี๋ยวสุดท้ายแดงที่เหลือก็ต้องมาเลือกเขียวบ้าง
อ๋อ เอาเว้ยมี
อ่าดูเกมอ่าดูเกมก่อนดูเกมก่อน
มีชักชวนเว้ย อ่ะ เกมต่อไปเลือกเลย ตอนนี้เหลือกี่คนขอดูหน่อยครับ เหลือกี่คน โอ้ยังเยอะอยู่เลยว่ะ
อายกแดงรอเห็นไหม
โอ้ยังเยอะอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย ยกเขียวบ้างดิเฮ้ย
ต่อไปเพลง
ต่อไปให้เลือกก่อนดีกว่า ไม่เล่นถึงพรุ่งนี้เลยนะ เกมเราอีกเยอะมากนะ
ได้เพลงแล้ว ขบผมจับขบผมทัดจะมาตะลึงเบเบ้ขอสัมผัสได้ไหมใจมันต้องขึ้นเบเบ้
โอ้โห เฮ้ย นี่เกมเหรอวะเนี่ย จะไปเต้นกันปะเนี่ย นี่คือเกม
ฮะ
คือให้ผัดกันจับ ให้ผัดกันทัดเงี้ยเหรอ
อ่า
เกมนี้ง่ายๆ ขออุปกรณ์ด้วยครับ คุณสองคนถอยหลัง สองก้าว แล้วห้ามมาด้านหน้าเพราะของสิ่งนี้เราจะต้องปกปิดเอาไว้
โอ้
กติกาง่ายๆครับ
คือ
ผมจะให้คุณสองคนล้วงคนละข้าง
อ่า
ล้วงลงไป คชาถนัดมือซ้ายก็ล้วงซ้าย เต๋าถนัดขวาก็ล้วงขวา
โอเคฮะ
ล้วงเข้าไปเสร็จแล้ว เฮ้ยทำไมคุณยืนกันอย่างเงี้ย เอ้า เดี๋ยวนี่ ทำไม ทำไมคชาถนัดซ้าย ทำไมคชาไม่ยืนตรงนี้เราก็ล้วงซ้าย เออ แล้วเต๋าทำไมไม่ล้วงขวาฝั่งเนี้ย
เออ
มันจะสลับ จะสลับกันทำไมวะ
เออ
อันนี้กูงงหรือกูงงวะเนี่ย ก็คิดมาให้ดีแล้วนะ
เออ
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 อ่ะ แต่ตอนนี้คุณสองคนต้องถอยไปก่อน
ครับ
เราจะมีของไว้ในนี้
โอเค
โดยที่ไม่บอกว่ามันคืออะไร คุณสองคนล้วงเข้าไปพร้อมกัน
ครับ
ใครทายได้ก่อน คนนั้นชนะว่าของสิ่งนั้นคืออะไร
โอ้
แต่มีข้อแม้ ไม่ใช่ล้วงซ้ายล้วงขวาเข้ามาจับมือกันนะเว้ยเฮ้ย ให้จับของนะเฮ้ย
โอเค
พร้อม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วหลับตาของมา หันหลัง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  อ่ะเลือกเลยเลือกเลย ยกเลยโอ้เลือกคชาเยอะว่ะโอ้ไอเต๋าเว้ย
อะไรพี่
แสดงว่าแกไม่มีเซนส์ในการจับเลยอะทั้งทีม
ไหนขอ ขอดูหน้าดิ
คือจะบอกว่าพอเรื่องใช้กำลังยก ว่ะ พอเรื่องเซ็กยกชาว่ะเฮ้ย เออเฮ้ยประหลาด
พร้อมยังพี่
อี
นั่นไง
อี
นั่นไง
คุณสองคนเอามือมาจ่อไว้ห้ามหมุนโต๊ะนะครับจ่อไว้เฉยนะครับอย่าเพิ่งล้วงนะครับ
เลือกแล้วใช่ไหมฮะ
อ่ะใครยกชายกใครยกเต่ายกยกให้เขาดู
นี่เหลือเยอะอยู่เนี่ย
ของมีทั้งหมดหกชิ้น
โอ้ย
แต่เราเล่นแค่สามชิ้นก็พอ พร้อมหนึ่งสองสามล้วงครับจับกันครับจับ
ลอดช่อง
และลดช่อง
ลอดช่องปะ
หยุด ไอ้พวกที่ยกชาอยู่ไหน เต๋า เต๋าแม่งตอบเร็วมากลดช่อง ผมเป็นคนล้วงล้วงล้วงเก่ง
ลงไวฮะ
ชา คุณมีสิทธิ์ได้ตอบใช่ว่าไอ้เต๋าจะตอบถูก คุณจะตอบอะไร